สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการค้นหานักเตะที่แบบให้ตรงสเปคเราเลยนะ อยากได้สูงอยากได้คล่องๆยังไงนะ มาตรงนี้เลยนะดูตรงนี้ได้เลยนะครับนะ มาเลยฮะมาเริ่มมาแล้วก็มากดที่ค้นหานักเตะนะครับ กดตรงนี้เสร็จแล้วมาที่นักเตะ แล้วก็ Player in Range นะครับ เสร็จแล้วกดมาที่ New Search นะ ตรงนี้ผมจะทดสอบหากองหน้าแล้วกันผมอยากได้กองหน้า อืม สูงสักสองร้อยนะเออสูงสองร้อยนะ แล้วก็อยากได้เล่น เล่นอ่าเดี๋ยวนะเอาสูงสองร้อยก่อน ก็มาเลือกนะครับส่วนสูง เอ่อ ให้สูงแบบสูงสองร้อยเซนติเมตร อันนี้กรณีสมมุตินะ สูงสองร้อย เสร็จแล้วก็อยากได้ role Advanced Forward อ่า อ่าเราสามารถเลือกช่วงอายุได้ด้วยนะครับผมจะเอาสักไม่เกินยี่สิบแปดแล้วกัน อ่าเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ นี่ทีมงานเราก็จะสเกลมาให้เลย เฉพาะนักเตะที่สูงสองร้อยขึ้นไปนะมีใครบ้างนะครับ แล้วเล่น role Advanced Forward นะนี่ ตรงสเปคแน่นอน นะ แล้วก็มาดูเลยว่าเรา ถูกใจคนไหน คนไหนที่แบบว้าวนะ ใช่เลยคนนี้สเปคเลยฮะ ชอบเลยสูงๆแบบเนี้ยอ่า อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ส่งแมวมองไปดูก่อนนะครับ อืมอายุสิบเจ็ด อ่า ส่งแมวมองไป ส่วนนี้อยู่ในทีมเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการหานักเตะที่แบบว่า ถูกต้องตรงใจตามสเปคเลยนะ ชอบเลยสเปคแบบนี้ อืม อ่ะลองสักคนแล้วกัน เอ่อผมอยากได้ปีกครับ เป็นปีกขวาที่ถนัดซ้ายแล้วก็เล่น Inside Forward ด้วยนะ อายุไม่เกินยี่สิบแปด อืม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  อ่าเพิ่มเท้าไปด้วยหน่อยดีกว่า ถนัดเท้าซ้าย อ่าถนัดเท้าซ้าย ถนัดมากนะถนัดเท้าซ้ายมาก โอเคกดมา นี่ครับเขาก็จะ หานักเตะมาให้เราเลือกนะ ก็จะมีนี่ตัวนี้โอ้โหโคตรตึง ตึงจัด อ่าพาฟันดี้นะถนัดซ้ายนะครับเล่นปีก ปีกขวา เดซันกรีนวูดนะ เนี่ยเราก็จะคัดมาให้นะครับเราก็ สามารถ ลดระยะเวลาในการหานักเตะได้นะ เออไม่ต้องไปโอ้โห หาปีกซ้ายแล้วก็มีหลายโลเหลือเกินให้เราเลือกนะ อันนี้เขาก็จะคัดมาให้นะครับ ก็จะ ช่วยเรา หาได้อีก แรงนึงอ่ะอ่า โคพาเมอร์นะ ก็ลองดูนะครับว่าถูกใจคนไหน ตรงนี้ก็จะบอกหมดเลยนะฮะว่าราคาเท่าไหร่ค่าเหนื่อยตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะ นะครับ ตรงนี้ก็คือ อรายงานจากแมวมอง อว่าให้เกรดคนนี้เท่าไหร่นะ A บวกสองคนนี้ นะฮะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะฮะ แล้วก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ